สวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร
่ะ
Nootjaree Singphan ค่ะ
ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นิสิตองอาจครับ
ดิฉันอาจารย์รัตนากรสารพลค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรา3คนนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้และทำความรู้จักไข่น้ำหรือผำให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปชมกันเล
ชมกันเล
ยไข่น้ำหรือผำเป็นพันไม้น้ำในวงศ์สกุลวูฟเฟีย
ย
ในประเทศไทยพบ2สปีชีส์ได้แก่ Wolffia globosa และ Wolffia arrhiza ซึ่งเป็นพืชที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ มีขนาดเล็ก ลักษณะเป็นเม็ดสีเขียว รูปร่างรีค่อนข้างกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 0.5 ถึง 1.5 มิลลิเมตร มีดอก ไม่มีลำต้น ราก และใบ สามารถเจริญเติบโตได้ในแหล่งน้ำจืด การสืบพันธุ์ของไข่น้ำมี 2 แบบ คือ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เกิดจากการผสมเกสรของดอกตัวผู้ จะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ปัจจัยและสภาพแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของไข่น้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญดังนี้ 1. แสง สามารถเจริญเติบโตในที่มีความเข้มแสงอยู่ในช่วง 1,600 ลักซ์ ไข่น้ำจะแตกหน่อเป็นต้นใหม่ใช้ระยะเวลา 16-48 ชั่วโมง ทั้งนี้หากบ่อเลี้ยงไข่น้ำได้รับแสงมากเกินไป พบว่าจะทำให้เกิดสาหร่ายสีเขียวในน้ำ แนะนำการเพาะเลี้ยงพรางแสงด้วยตาข่ายพรางแสง 50% 1 ชั้น 2. อุณหภูมิ ไข่น้ำจะเจริญได้ดีที่อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปี ประมาณ 32-33 องศาเซลเซียส ไม่ควรเกิน 40 องศาเซลเซียส 3. ความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่า pH ควรปรับค่า pH ของน้ำเลี้ยงโดยเฉลี่ย 5.5 ถึง 6.5 เพื่อป้องกันการระบาดของสาหร่ายสีเขียว 4. แหล่งน้ำ มักพบในแหล่งน้ำจืด น้ำนิ่ง และน้ำใส 5. ธาตุอาหาร แนะนำการเพาะเลี้ยงด้วยปุ๋ยไฮโดรโปนิก มีค่าการนำไฟฟ้า Electrical Conductivity หรือค่า EC ประมาณ 0.5 ถึง 1 มิลลิซีเมนส์ต่อเซนติเมตร อย่างไรก็ตาม การนำไข่น้ำจากแหล่งธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ ยังประสบปัญหาหลายประการ โดยเฉพาะการที่ไม่สามารถควบคุมผลผลิตและคุณภาพของไข่น้ำ โดยเฉพาะคุณค่าทางโภชนาการได้ จึงจำเป็นต้องมีการส่งเสริมให้มีการผลิตไข่น้ำที่มีคุณภาพตามที่ต้องการ มีวิธีการเพาะเลี้ยงที่มีเป้าหมายชัดเจน มีระบบการจัดการง่าย สะดวก สามารถควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้ แนวทางการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับระบบการผลิตไข่น้ำปลอดภัยเพื่อประโยชน์ทางด้านอาหาร หลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับระบบการผลิตไข่น้ำ มาตรฐานสินค้าเกษตรนี้ ครอบคลุมข้อกำหนดสำหรับการผลิตผำหรือไข่น้ำ ตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกสถานที่ผลิต หรือสถานที่ตั้งฟาร์ม การเตรียมบ่อผลิต น้ำที่ใช้ในการผลิต การจัดการการผลิต การเก็บเกี่ยวผลผลิต การเก็บรักษา และการขนย้ายเพื่อให้ได้ไข่น้ำหรือผำที่ปลอดภัย และมีคุณภาพสำหรับนำไปบริโภคเป็นอาหาร ประกอบไปด้วย 10 ข้อกำหนดดังนี้ ข้อที่ 1 การเลือกสถานที่ผลิตหรือสถานที่ตั้งฟาร์มที่เหมาะสม สามารถลดความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนที่อาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตและความปลอดภัยของผู้บริโภคได้ ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้นั้นมีความปลอดภัยและมีคุณภาพ รวมถึงช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับการเลือกสถานที่ผลิตหรือสถานที่ตั้งฟาร์มที่เหมาะสม เช่น สถานที่ตั้งฟาร์มต้องไม่อยู่ในเขตพื้นที่ห้ามทำการเกษตร ตามที่กำหนดในกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สถานที่ตั้งฟาร์มต้องไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อน หรืออยู่ใกล้แหล่งกำเนิดมลพิษ เช่น แปลงเกษตรกรรมที่มีการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร โรงงานอุตสาหกรรม แหล่งชุมชน หรือฟาร์มปศุสัตว์ที่อาจระบายของเสีย น้ำเสีย สิ่งปฏิกูล สารเคมี หรือวัตถุอันตรายที่อาจปนเปื้อนในผลผลิต และส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สถานที่ตั้งฟาร์มต้องมีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพดิน ตรวจติดตามคุณภาพดินอย่างสม่ำเสมอ บันทึกข้อมูล และเก็บใบแจ้งผลการวิเคราะห์ดินไว้เป็นหลักฐาน ข้อที่ 2 การเตรียมบ่อผลิต การปรับสภาพบ่อให้ถูกสุขลักษณะ ช่วยลดปริมาณสารอินทรีย์ พาหะนำเชื้อก่อโรค และศัตรูธรรมชาติของไข่น้ำ ป้องกันสัตว์น้ำขนาดเล็กเพื่อไม่ให้เข้ามากินไข่น้ำ การดูแลรักษาช่วยป้องกันการปนเปื้อนที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งมีผลต่อคุณภาพของผลผลิตไข่น้ำ และอาจส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สำหรับการเตรียมบ่อผลิต สามารถดำเนินการได้ทั้งบ่อดิน บ่อคอนกรีต บ่อผ้าใบ บ่อพลาสติก และถังพลาสติก ในการเตรียมบ่อดิน ก่อนการผลิตต้องปรับพื้นที่ให้มีความสม่ำเสมอ กำจัดวัชพืชและสิ่งแปลกปลอม เช่น เศษไม้ รากไม้ พลาสติก ด้วยวิธีการที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ หากจำเป็นต้องใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืช ให้ใช้ตามวิธีการและอัตราตามคำแนะนำบนฉลากที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร และบันทึกข้อมูล ในการเตรียมบ่อคอนกรีต บ่อผ้าใบ บ่อพลาสติก ถังพลาสติก ควรทำจากวัสดุที่แข็งแรง ปลอดภัย ทำความสะอาดได้ง่าย มีการตรวจสอบสภาพความแข็งแรงของบ่อ ไม่ให้มีการรั่วซึมอยู่เสมอ เพื่อให้บ่ออยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ ควรนำน้ำออกจากบ่อให้หมด และทำความสะอาดบ่อก่อนเริ่มการผลิตไข่น้ำรอบใหม่ ข้อที่ 3 น้ำที่ใช้ในการผลิต ต้องมาจากแหล่งน้ำที่ไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงต่อการตกค้าง หรือปนเปื้อนของอันตรายทางเคมี และชีวภาพที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผลผลิตไข่น้ำ หากมีความเสี่ยง ต้องเก็บตัวอย่างน้ำส่งห้องปฏิบัติการทางราชการ หรือห้องปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองระบบคุณภาพ เพื่อวิเคราะห์การปนเปื้อน เช่น ปริมาณจุลินทรีย์ โลหะหนัก วัตถุอันตรายทางการเกษตร และเก็บใบแจ้งผลวิเคราะห์น้ำไว้เป็นหลักฐาน น้ำที่ใช้ในการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว เช่น น้ำที่ใช้เป็นน้ำล้างสุดท้ายก่อนนำไปบรรจุ หรือส่งต่อไปยังผู้บริโภค ต้องมีคุณภาพน้ำตามมาตรฐานน้ำบริโภคหรือเทียบเท่า ข้อที่ 4 การจัดการการผลิตที่มีความเหมาะสม ช่วยให้ฟาร์มสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง สอดคล้องกับมาตรฐาน และถูกต้องตามหลักวิชาการในทุกขั้นตอนการผลิต ตั้งแต่การเตรียมพันธุ์ การผลิต การดูแล รวมถึงการจัดการปัจจัยการผลิต เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการปนเปื้อน ซึ่งจะมีผลต่อคุณภาพของไข่น้ำ และความปลอดภัยของผู้บริโภค ทั้งนี้ต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในการเตรียมพันธุ์ พันธุ์ไข่น้ำต้องมีลักษณะสมบูรณ์ ตรงตามพันธุ์ ไม่มีร่องรอยการถูกทำลายจากแมลงและเชื้อรา มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อการนำไปเพาะขยาย โดยลักษณะของไข่น้ำที่มีคุณภาพดีนั้น ลักษณะกลมรี มีสีเขียวเข้ม และอยู่ในสภาพสด ควรเลือกใช้พันธุ์ไข่น้ำจากฟาร์มที่ได้รับรองมาตรฐานจากการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี เช่น GAP หรือ Good Agriculture Practice ควรแยกบ่อผลิตพันธุ์ไข่น้ำเป็นเฉพาะ ออกจากการผลิตไข่น้ำตามปกติ การผลิตและการดูแล ควรมีคู่มือการจัดการฟาร์มที่สอดคล้องกับมาตรฐาน และดำเนินการตามที่ระบุไว้ในคู่มือ หรือปฏิบัติตามคำแนะนำทางวิชาการทางด้านการจัดการฟาร์มผลิตไข่น้ำที่สอดคล้องกับมาตรฐาน มีแผนควบคุมการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตตรงตามวัตถุประสงค์ มีมาตรการป้องกันสัตว์เลี้ยง ศัตรูทำตามธรรมชาติ พาหะนำเชื้อก่อโรค และสัตว์น้ำอื่นๆ จากภายนอกฟาร์มเข้ามาในฟาร์ม บ่อและพื้นที่ผลิตไข่น้ำ เช่น การกั้นรั้วหรือตาข่ายรอบฟาร์ม โรงเรือนหรือบ่อผลิต ต้องดูแลไม่ให้ไข่น้ำเติบโตหนาแน่นจนเกิดการซ้อนทับ ควรมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง เมื่อไข่น้ำมีความผิดปกติ เช่น ไข่น้ำเปลี่ยนเป็นสีขาวซีด หรือมีสีดำ มีความหนาแน่นลดลง ต้องตรวจหาสาเหตุเบื้องต้น พร้อมทั้งบันทึกข้อมูลความผิดปกติ และวิธีการจัดการ กรณีพบไข่น้ำที่มีความผิดปกติหรือเน่าเสีย ต้องกำจัดด้วยวิธี และในสถานที่ที่เหมาะสม หรือตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจัยการผลิต ควรจัดทำบัญชีรายชื่อ และบันทึกข้อมูลปัจจัยการผลิต แหล่งที่มา และรายละเอียดเฉพาะของปัจจัย การผลิตที่สำคัญ เช่น แหล่งที่มาของพันธุ์ไข่น้ำ ข้อมูลของปุ๋ยที่ใช้ ข้อมูลธาตุอาหารเสริมที่ใช้ พร้อมทั้งระบุรายการ ปริมาณการใช้ วันเดือนปีที่ใช้ และวันเดือนปีที่จัดซื้อ ไม่ใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร หากมีความจำเป็นต้องใช้ให้เป็นไปตามคำแนะนำของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือตามคำแนะนำในสลากที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตร และต้องบันทึกชื่อของวัตถุอันตรายทางการเกษตรที่ใช้ วันที่ใช้ ปริมาณที่ใช้ อัตราส่วนและวิธีใช้ ชื่อผู้ปฏิบัติงาน พร้อมทั้งเก็บบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ควรใส่ปุ๋ยหรือสารอาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของไข่น้ำ และต้องมีการจัดการในการใช้ปุ๋ย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการปนเปื้อน ทั้งในด้านจุลินทรีย์ เคมี และกายภาพ สู่ผลผลิตในระดับที่จะทำให้ไม่ปลอดภัยต่อการบริโภค ต้องเลือกซื้อปุ๋ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับหน่วยงาน หากผลิตปุ๋ยใช้เองภายในฟาร์ม ต้องไม่มีสิ่งปนเปื้อนทางเคมี ชีวภาพ และกายภาพ ในระดับที่ไม่ปลอดภัย รวมทั้งไม่มีสิ่งปลอมปนอื่นๆ ไม่ใช้สารต้องห้ามในการผลิตปุ๋ย และบันทึกข้อมูลที่ระบุวิธีการ วันที่ และระยะเวลาที่ใช้ในการหมักปุ๋ย การใช้ปุ๋ยคอก และปุ๋ยชีวภาพ ต้องมีการจัดการและการเก็บรักษาที่เหมาะสม เพื่อลดการปนเปื้อนจากเชื้อก่อโรค พื้นที่การเก็บรักษา ผสม หรือการขนย้ายปุ๋ย หรือพื้นที่สำหรับผลิตปุ๋ย ต้องแยกเป็นสัดส่วน และอยู่ในบริเวณที่ไม่เกิดการปนเปื้อนสู่พื้นที่ผลิตและแหล่งน้ำ ข้อที่ 5 สุขอนามัยแหล่งผลิต การรักษาสุขลักษณะภายในฟาร์มที่ดี ช่วยป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อก่อโรค และสารเคมี ที่เกิดจากสุขาน้ำทิ้ง สัตว์เลี้ยง ผู้ปฏิบัติงาน หรือจากแหล่งอื่นๆ เข้าสู่ระบบการผลิต ซึ่งผลกระทบต่อคุณภาพของผลผลิตไข่น้ำและความปลอดภัยของผู้บริโภค ห้องน้ำและห้องสุขาต้องถูกสุขลักษณะ และมีการป้องกันการปนเปื้อนสู่ระบบการผลิตไข่น้ำ ต้องแยกขยะ ภาชนะบรรจุสารเคมี ของเสีย และสิ่งของที่ไม่ใช้หรือไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตให้ชัดเจนและเพียงพอ หรือระบุจุดทิ้งขยะให้ชัดเจน ต้องไม่ใช้สิ่งปฏิกูล และมูลสัตว์สดในการผลิตไข่น้ำ ต้องมีมาตรการป้องกันสัตว์เลี้ยงไม่ให้เข้าไปในบริเวณที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการผลิต ข้อที่ 6 น้ำทิ้งและดินเลน การจัดการน้ำทิ้งและดินเลนออกสู่ภายนอกฟาร์มที่ดี ช่วยป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบต่อชุมชนในพื้นที่โดยรอบฟาร์ม ทั้งนี้การจัดการต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เช่น ต้องไม่ทิ้งหรือปล่อยดินเลนออกสู่พื้นที่สาธารณะ และพื้นที่ส่วนบุคคลที่เจ้าของพื้นที่ไม่อนุญาต มีการจัดการนำน้ำเสียภายในพื้นที่ผลิต เช่น น้ำจากห้องสุขา น้ำทิ้งต่างๆ เพื่อลดความเสี่ยงที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของพื้นที่บริเวณโดยรอบ น้ำทิ้งที่ระบายออกสู่ภายนอกฟาร์ม ต้องเป็นไปตามค่ามาตรฐานตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด เพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่โดยรอบฟาร์ม และแหล่งน้ำสาธารณะ หรือใช้น้ำทิ้งจากกระบวนการเลี้ยง เพื่อใช้ในการระบบการปลูกพืช ข้อที่ 7 การเก็บเกี่ยวผลผลิต จำเป็นต้องจัดการการเก็บเกี่ยวผลผลิตไข่น้ำ ตั้งแต่การปฏิบัติก่อน ระหว่าง และหลังการเก็บเกี่ยว ก่อนการขนส่ง และจำหน่ายผลผลิต และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมดังนี้ การจัดการก่อนการเก็บเกี่ยว ต้องสำรวจบ่อก่อนการเก็บเกี่ยว เพื่อกำจัดวัชพืชน้ำ และสิ่งแปลกปลอมต่างๆ เช่น เศษใบไม้ กิ่งไม้ เศษพลาสติก ควรกำหนดระยะเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม และมีการวางแผนการเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด การจัดการเก็บเกี่ยวต้องปฏิบัติอย่างถูกสุขลักษณะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนที่มีผลต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ใช้เครื่องมือหรือวิธีการเฉพาะ เพื่อป้องกันการบอบช้ำของผลผลิต เนื่องจากการเก็บเกี่ยว วิธีการเก็บเกี่ยว ต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพของผำและไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนจากวัตถุหรือสิ่งที่เป็นอันตราย ต้องแยกบริเวณเก็บภาชนะบรรจุของเสีย และวัตถุอันตรายทางการเกษตร ออกจากบริเวณเก็บภาชนะบรรจุ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บเกี่ยว เพื่อป้องกันการปนเปื้อน ห้ามใช้ภาชนะที่เคยบรรจุวัตถุหรือสิ่งที่เป็นอันตราย และวัตถุอันตรายทางการเกษตรในการบรรจุไข่น้ำ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวก่อนการขนส่ง ต้องมีการป้องกันผลผลิตที่เก็บเกี่ยวแล้ว จากการปนเปื้อนจากอันตรายทั้งทางกายภาพ เคมี และชีวภาพ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค เช่น ไม่วางผลผลิตสัมผัสกับพื้นโดยตรง น้ำและน้ำแข็งที่ใช้ในระหว่างการเก็บเกี่ยว และการคัดแยกต้องมีคุณภาพเหมาะสมสำหรับการผลิตอาหารที่ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค ต้องมีเอกสารหลักฐานแสดงการซื้อขาย เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวก่อนจำหน่าย ต้องจัดให้มีสถานที่เก็บรักษาอุปกรณ์ ภาชนะบรรจุ และวัสดุให้เป็นสัดส่วน โดยแยกออกจากวัตถุอันตรายทางการเกษตรหรือสารเคมีอื่น ๆ และปุ๋ย เพื่อป้องกันการปนเปื้อน หากพบความเสี่ยงในการปนเปื้อน ให้มีมาตรการป้องกัน อุปกรณ์ภาชนะบรรจุ และวัสดุที่สัมผัสกับผลผลิตไข่น้ำโดยตรง ต้องทำจากวัสดุที่ไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อน ควรดูแลรักษาอุปกรณ์และภาชนะบรรจุให้สะอาด และให้มีสภาพใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ จำเป็นต้องคัดแยกไข่น้ำที่ไม่ได้คุณภาพออกก่อนการจำหน่าย ข้อที่ 8 การเก็บรักษาและการขนย้าย ต้องเก็บรักษาไข่น้ำสดแยกจากสถานที่เก็บรักษาวัตถุอันตรายทางการเกษตร ปุ๋ย หรือสารเคมีอื่นๆที่เป็นอันตราย หรือมีมาตรการป้องกันการปนเปื้อนได้ ต้องเก็บรักษาไข่น้ำในสภาพหรือสถานที่ที่เหมาะสม ไม่ชื้นแฉะ ไม่อยู่ใกล้แหล่งปฏิกูล มีการระบายอากาศ สามารถป้องกันแดดและฝนได้ มีมาตรการป้องกันสัตว์รบกวนที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตได้ ข้อที่ 9 ผู้ปฏิบัติงาน ต้องเข้าร่วมประชุมหรือฝึกอบรมเกี่ยวกับการผลิตไข่น้ำ ทั้งทางด้านวิชาการ กฎระเบียบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้และความเข้าใจในทุกกระบวนการผลิตไข่น้ำ และตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบในการป้องกันการปนเปื้อน และความรับผิดชอบในการรักษาสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค โดยผู้ปฏิบัติงานควรได้รับการอบรมหรือสอนงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน เกี่ยวกับทางด้านการปฏิบัติที่ดีทางด้านสุขอนามัยภายในฟาร์ม การผลิตไข่น้ำ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น การเตรียมบ่อผลิต การเลือกสภาพพื้นที่ การเพาะขยายและการดูแลผลผลิต การใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร การป้องกัน การปฐมพยาบาล หากเกิดเหตุฉุกเฉิน การจัดการสิ่งแวดล้อมและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม กฎระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ควรเก็บหลักฐานการเข้าร่วมประชุมหรือฝึกอบรมต่างๆ เช่นภาพถ่าย เอกสารใบรับรอง วารสารเอกสารวิชาการ ไว้ใช้ประโยชน์และแสดงต่อผู้ประเมินได้ เมื่อมีการร้องขอ ผู้ปฏิบัติงานต้องมีสุขภาพดี ไม่มีโรคติดต่อ หรือโรคที่น่ารังเกียจ ในกรณีที่มีการบาดเจ็บหรือป่วย ต้องให้พักการปฏิบัติงานชั่วคราว และเข้ารับการรักษาจนอาการป่วยหายเป็นปกติ ข้อที่ 10 การบันทึกข้อมูลและเอกสารหลักฐานเพื่อการตามสอบ ควรบันทึกข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน รวมทั้งเก็บรักษาข้อมูลและหลักฐานที่สำคัญต่างๆ เนื่องจากเป็นประโยชน์ต่อการนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์หาสาเหตุ ปัญหาและอุปสรรค และข้อผิดพลาดต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพ ปรับปรุง และแก้ไขปัญหา กระบวนการผลิตรอบต่อไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้สามารถนำมาใช้ในการตามสอบสินค้าต่างๆได้ เช่น 1. ผลวิเคราะห์ดินและน้ำ 2. บันทึกข้อมูลสาเหตุของปัญหาและวิธีการแก้ไขหรือป้องกัน 3. บันทึกข้อมูลการใช้สารเคมี 4. บันทึกข้อมูลประจำบ่อผลิตไข่น้ำ เช่น ความผิดปกติของไข่น้ำและวิธีการ 5. บันทึกข้อมูลการใช้วัตถุอันตรายทางเคมี ถ้ามี 6. บันทึกข้อมูลปัจจัยการผลิต 7. บันทึกข้อมูลการใช้ปุ๋ย 8. บันทึกข้อมูลสาเหตุและแนวทางการแก้ปัญหากรณีผลผลิตมีการปนเปื้อน และ 9. ประวัติการฝึกอบรมและผลการตรวจสุขภาพ กรณีมีการจำหน่ายผลผลิตต้องบันทึกข้อมูลผู้รับซื้อผลผลิต หรือแหล่งที่นำผลผลิตไปจำหน่าย รวมถึงปริมาณที่จำหน่าย ต้องเก็บรักษาบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงาน และเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานไว้อย่างน้อย 3 ปีติดต่อกัน เพื่อให้สามารถทวนสอบและเรียกคืนสินค้าได้เมื่อเกิดปัญหา วิธีการแปรรูป วิธีการล้างไข่ผำให้สะอาด การล้างไข่ผำเป็นขั้นตอนที่สำคัญและจำเป็นต้องเอาใจใส่อย่างยิ่ง เพราะถ้าล้างไม่ดี อาจจะมีจุลินทรีย์และเชื้อโรคต่างๆปะปนมาด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ วันนี้เรารวบรวมมาให้มีการล้างหลายวิธี สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสม วิธีที่ 1 วิธีการล้างไข่ผำแบบทั่วไป ตักไข่ผำขึ้นมาจากแหล่งน้ำ นำไปปลอยในน้ำสะอาด 3-5 ชั่วโมง เพื่อให้ฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆจมลง หลังจากนั้นให้ใช้ผ้าขาวบางหรือว่าเป็นผ้าชีฟองกรอง 2-3 ชั้น หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการล้างโดยใช้น้ำที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน หรือน้ำบริโภคหรือเทียบเท่านะคะ เช่นน้ำ RO Reverse Osmosis ในการล้างไข่ผำจะได้เป็นวิธีการที่ล้างแบบสะอาดนะคะ แต่ว่ามีต้นทุนเล็กน้อย หลังจากนั้นเราจะนำไปสลัดน้ำออกสำหรับวิธีการทำไข่ผำอบแห้ง step ที่ 1 การล้างไข่ผำให้สะอาด กรองสิ่งสกปรกออก step ที่ 2 สลัดน้ำออกจากไข่ผำโดยใส่ไข่น้ำในเครื่องสลัดน้ำและเครื่องสลัดน้ำมัน step ที่ 3 เกลี่ยไข่น้ำลงบนตะแกรงเพื่อเตรียมนำไปอบด้วยตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 8 ชั่วโมง หรือในโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ หรือตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แนะนำให้ตรวจสอบไข่ผำว่าแห้งกรอบดีแล้วหรือไม่ หากยังไม่แห้งสามารถอบต่อได้ ความชื้นไม่ควรเกิน 5% step ที่ 4 นะคะ ให้นำไข่น้ำนะคะ มาบดเป็นผงละเอียดโดยใช้เครื่องบดสมุนไพร และ step ที่ 5 ก็คือการแพ็คเซลล์สุญญากาศ เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และเพิ่มมูลค่า packaging พร้อมกับการติดสติกเกอร์แบรนด์ และก็สามารถวางจำหน่ายได้ค่ะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์จากไข่น้ำนะคะ ก็จะมีโจ๊กซุปผงไข่น้ำกึ่งสำเร็จรูป ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ยื่นขอจดอนุสิทธิบัตรสูตรผลิตภัณฑ์โจ๊กซุปผงไข่น้ำกึ่งสำเร็จรูป เลขที่คำขอ 240-300-2447 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 และผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวไข่น้ำฟริคาเกะ ยื่นขอจดอนุสิทธิบัตรสูตรผลิตภัณฑ์ผงโรยข้าวฟริคาเกะ เลขที่คำขอ 240-300-2448 เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเพาะเลี้ยงไข่น้ำหรือผำให้มีคุณภาพและมีความปลอดภัยนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านอาหารได้สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ